สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับในหัวข้อนะครับที่ อยากจะมาแบ่งปันกับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่สนใจนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ได้มีโอกาสติดตามนะครับ สำหรับ ผมนะครับก็ จะมา พูดในเรื่องของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ เรียกได้ว่าเทศกาลเปิดเทอมนะครับ เปิดเทอมซึ่ง ก่อนที่เราจะ เปิดทำการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะต้อง ชิ้นงานชิ้นแรกที่เราจะต้องทำก็คือแผนนะครับ ตัวแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็เลย จะได้นำ เอา แนวทางนะครับที่ตัวผมเองนะครับได้ทำขึ้นมานะครับ ได้ทำขึ้นมาแล้วก็ได้จัดทำขึ้นมานะครับ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้ลอง เอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิด สามารถนำปรับไปใช้ได้ก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ในส่วนของ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ ตัวชี้วัดนะครับในข้อที่ 1.2.2 นะครับ เรื่องของการทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ถ้าเป็นสาขาปฐมวัยก็จะเป็นแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้นะครับ ในส่วนของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมา ผมนอกจากจะทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แล้วนะครับ นี่ นอกจากที่ผมจะทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แล้วนี่คือทั้งหมดของแผนนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้ทำออกมา อาจจะดูเยอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ก็เพียงแต่แยกไฟล์ออกมานะครับ แยกไฟล์ออกมาให้เป็นแผนนะครับ ส่วนตัวที่ผมทำคู่กับ คือเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ถามว่าทำได้นะครับทำขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราอยากให้งานเราดูมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อยากให้แผนเราดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นแผนที่สามารถตอบโจทย์ นะตัวชี้วัดนะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นะเพราะนั้นเราก็จำเป็นต้องมีการหาคุณภาพของแผนไปด้วยนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยจะลองนำเสนอในส่วนของการทำในเรื่องของการสร้างแล้วก็พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ นี่คือรูปแบบที่ผมทำขึ้นมานะครับ รูปแบบที่ทำขึ้นมานะครับผมเริ่มสตาร์ท ผมใช้แนวคิดคือ จบในที่เดียวนะครับจบในไฟล์เดียวนะครับ นะเพราะนั้น แต่ปกติก็ไม่ค่อยทำนะครับเพราะว่า ปกติจะทำแยกเป็นไฟล์เป็นไฟล์นะครับ นะ แต่ว่าพอถ้าเกิดเราจะไปเผยแพร่ไปแบ่งปันแล้วปรากฏว่ามันหลายไฟล์ มันเยอะนะครับมันก็เลยไม่สะดวกนะครับไม่สะดวก แล้วก็ถ้าเกิดเราทำจบในไฟล์เดียว มีปกมีบันทึกข้อความด้วยเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างโดนใจนะครับค่อนข้างโดนใจ หรือแม้แต่กับผมถ้าเกิดผมได้ไป ไฟล์งานชิ้นไหนมาถ้าเกิดผมได้มาลักษณะแบบนี้คือผมก็ค่อนข้างโอเคครับง่ายนะครับ ง่าย นะครับ ก็คือสังเกตดูผมจะมีปกก่อนมีปก นะครับปกก่อนเลยนะครับ ปกให้สวยนะครับ นะให้สวย นะทั้งหมดทั้งมวลนี่ทำปกนี่คือนานที่สุดนะครับ นะทำปกนี่นานที่สุดกว่าจะเลือกกรอบได้นะครับ กรอบเลือกอะไรได้นี่ นะ ยิ่งถ้าได้หารูปภาพประกอบด้วยนี่ยิ่งนานไปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของบันทึกข้อความนะครับ บันทึกข้อความตรงนี้ก็คงเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แต่บันทึกข้อความของผมมีความพิเศษคือ ตัวแบบฟอร์มนะครับนะแบบฟอร์มต้องเป๊ะเวอร์นะครับ นะ ก็คือเอาใช้ template เลยนะใช้ template ของหนังสือราชการเลยนะครับ ข้างบน 1.5 นะครับข้างบน 1.5 ฝั่งซ้ายมือนี่3นะครับ นะฝั่งขวามือนี่2นะครับ นี่คือ template ของฟอร์มหนังสือราชการนะครับ แล้วก็ฟอร์มหนังสือราชการนะครับถ้าเป็นตราครุฑนะครับก็เพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือ ไม่ได้บังคับนะครับแต่รณรงค์นะ ไม่ได้บังคับ แต่ทาง หน่วยงาน นะของราชการก็รณรงค์นะครับให้ใช้นะไม่ได้บังคับเลย ยกเว้นเฉพาะคำไหนที่เป็นคำสากลนะครับที่เป็นใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้ตัวเลข เป็นตัวอาหรับิกได้เลยนะครับ นะส่วนอื่นๆก็ให้เป็นการรณรงค์นะครับเป็นการรณรงค์ นะไม่ได้บังคับนะครับรณรงค์ให้ใช้ นะครับ มาดูในส่วนของรูปแบบนะครับส่วนตัวรูปแบบนี้ก็ไม่ได้ว่า ไปเอามาจากไหนนะครับก็คิดขึ้นนะครับคิดขึ้นว่า สิ่งที่เราอยากจะโชว์ นะอยากจะโชว์อยากจะสื่อสารให้ทุกคนได้ดูนะครับนะหรือว่าเรามีโอกาสได้เอารายงานเนี่ยไปนำเสนอเนี่ย เพราะนั้นเราก็ลองคิดดูว่าเราอยากจะนำเสนออะไรนะครับ นะ ก็มีชื่อนะครับชื่อแล้วก็ชื่อคนพัฒนากลุ่มสาระนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการสร้างนะครับ มาดูขั้นตอนในการสร้างนะครับ เพราะนั้นมันก็จะมีขั้นตอน นะขั้นตอนในการสร้างแล้วก็การหาคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับ นี่คือขั้นตอนในการสร้าง นะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบที่ เหมือนกับเราเขียนรายงานการวิจัยนะครับ การทำวิจัย 5 บทนะครับ ซึ่งตัวขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถ นะมันจะอยู่ในตัวรายงานวิจัยในบทที่3นะครับนะซึ่งเราก็ไปดึง เอาจากบทที่3นะครับ นะ มานำเสนอนะมานำเสนอนะครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับ เพราะนั้นเราใช้จากบทที่3นะครับนะเพราะว่าในบทที่3เขาจะกล่าวถึงเกี่ยวกับ บอกเกี่ยวกับขั้นตอนการหาคุณภาพของเครื่องมือนะครับ เพราะนั้นแผนการสอนเราอยากให้แผนการสอนเรามีคุณภาพ นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ มีเครื่องหมายการันตีคุณภาพนะครับ นะ ซึ่งเราก็ต้องหา เนี่ยหาต้องมีวิธีการหาลักษณะแบบนี้แหละครับนะ นี่หาแบบนี้คือขั้นตอนนะครับ เป็นขั้นตอนในการหา นะตั้งแต่เรื่องของการศึกษาหลักสูตร ศึกษาทฤษฎีต่างๆนะศึกษาตัวชี้วัด ค้นคว้าตำรานะครับ จากนั้นลงมือเขียนนะครับ นะวิเคราะห์ สาระการเรียนรู้เป็นหน่วยสร้างแผนออกมานะครับ นี่จากนั้นเนี่ยขั้นตอนการหาคุณภาพเนี่ย นะก็นำแผนการจัดการเรียนรู้นี้ไปหาคุณภาพนะครับ หาคุณภาพ นะซึ่งตรงนี้มันจะมี แนวคิดทฤษฎีรองรับอยู่แล้วนะครับนี่ ให้5 4 3 2 1นี่จากของใครนี่ก็มีเขียนอธิบายเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นเรา ก็มีข้อมูลนะเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือนะครับ นะจากนั้นเราก็ไปนำไปหาคุณภาพกับผู้เชี่ยวชาญ5คนนะครับ ได้ค่าเฉลี่ยออกมาเท่าไหร่นะครับ นี่คือขั้นตอนในการหานะครับเนี่ย นะ คือขั้นตอนในการหาคุณภาพ ขั้นตอน จากนั้นนะครับเนี่ย ทั้งหมดก็จบขั้นตอนแล้วครับขั้นตอนในการหาคุณภาพนะครับเพราะนั้นเราทำแบบนี้เสร็จเนี่ยมันควบคู่กับส่งควบคู่กับแผนเนี่ยมันก็ โอเคครับมันก็ ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับได้ปริมาณ ได้ชิ้นงานมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจคุณภาพเข้าใจขั้นตอน การทำงานมากขึ้นนะครับในการทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะที่เราใช้ในการหาคุณภาพนะครับ ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการหาคุณภาพของเราเองนะครับ ซึ่งแบบนี้มันก็น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่ามันมีคนผู้เชี่ยวชาญมาการันตีให้เราอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบประเมินครับทีนี้นี่คือแบบประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ ตัวนี้คือแบบประเมิน เพราะนั้นเราก็ส่งร่องรอยหลักฐานตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ มีแบบประเมินหน่วยเนาะเข้าไปด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ตอบโจทย์ครับนี่ นะตอบโจทย์นะครับ ส่วนตรงนี้เราได้เอาแบบประเมินมาแล้วก็มาดูครับเนี่ยมาดู คะแนนที่ผู้เชี่ยวชาญให้นะครับ นะแล้วเราก็มาวิเคราะห์นะครับ ระดับความสอดคล้องนะครับนี่แล้วก็แปลความหมายครับ เพราะนั้นข้อไหนที่มันไม่ผ่านเราก็ต้องเอาไปแก้ไขนะครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญประเมินให้เรามานี่นะ เราก็มานั่งดูครับนี่คือขั้นตอนกระบวนการการทำนะครับ ในการทำในการพัฒนาแผนนะครับ นะเพื่อให้แผนเรามีคุณภาพนะครับ นะ เพื่อให้แผนเรามีคุณภาพ เราก็ต้องหาคุณภาพลักษณะแบบนี้นะครับ การประเมิน เขาบอกว่าให้มีการประเมินหน่วยด้วยเนาะก็เราก็มีแบบนี้ด้วย มีแบบประเมินแล้วก็มีค่าคะแนนไปด้วยนะครับ นะผมว่า ถ้าเราทำ ลักษณะแบบนี้แล้วก็โอเคครับ มันเห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะนะครับ นี่คือขั้นตอน หรือว่ารูปแบบการทำนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราทำผลงานทางวิชาการนะครับ โดยเฉพาะคศ3นะครับ ชำนาญการพิเศษนะครับ ก็ หนีไม่พ้นครับเนี่ย นะกระบวนการเหล่านี้มีแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ ผมรับประกันว่ามีนะ แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าของใครที่จะไม่มีนะครับ ค่อนข้างจะไม่เชื่อว่าจะไม่ทำนะครับ กระบวนการพวกนี้ นะไปดูได้เลยว่าอยู่ในบทที่3นะครับ หาคุณภาพของแผนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้แผนเป็นสื่อนะครับ นะใช้แผนเป็นสื่อ สื่อของแผนก็คือตัววิธีการสอนครับ วิธีการจัดการเรียนรู้หรือว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ นะนี่คือที่มาที่ไปนะครับ นี่คือผมก็ใช้การ มีการประเมินหน่วยเข้าไปด้วยนะครับ ประเมินหน่วยเข้าไปด้วย นะ นี่ เพราะฉะนั้น นี่คือ ขั้นตอนนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับเมื่อเราจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้มาแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้แล้วครับ1เล่มนะ1เล่มในเรื่องของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ นะ นี่ก็จะได้1เล่มสวยๆนะ สวยๆในที่นี้คือหน้าปกสวยๆนะครับในการที่จะ เอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกนะครับ
เพื่อนเย็บผ้าหมดแล้ว หมดแล้วเราจม
ก็ทั้งหมดนะครับ นะทั้งหมดก็เป็น แนวทางนะครับในการทำ เอกสารเกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ ในการที่จะนำในการสร้างนะครับขั้นตอนในการสร้างและทำเป็นเอกสารนะครับ ซึ่งตัวเอกสารนี้ผมก็ได้มีโอกาสแบ่งปันไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้ก็เลย กลับมาทำ เป็นลักษณะของคลิปนำเสนอแนวคิดนะครับ จากแนวคิดนะครับ สู่การลงมือปฏิบัตินะครับ นะ แล้วก็ทำครั้งเดียวตอบทุกข้อนะครับ นะทำครั้งเดียวตอบทุกข้อ นะ ตอบได้ทุกข้อนะครับเพราะนั้นก็เป็นแนวคิดนะครับแนวคิดและลงมือทำนะครับนะซึ่งต่อไปเราก็ จะได้นำไปส่งทีนี้ส่ง ให้ผู้ประเมินนะครับประเมิน คุณภาพเราต่อไปนะครับในการประเมินวิทยาฐานะวท.นะรายงานวท.2ต่อไป นะต่อไปซึ่ง ก็จะได้เป็นการพัฒนางาน ในโอกาสต่อๆไปอีกนะครับซึ่งจากที่เราทำไปแล้วเราก็ยังต้อง กลับไปศึกษาอีกว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับผิดหรือไม่ผิดนะครับเราก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับเพื่อ ให้กิจกรรมการเรียนการสอนของเราดีขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้บางคนอาจจะมองคิดว่าเป็นงานเอกสารไม่สำคัญแต่จริงๆกระบวนการที่ได้นำเสนอนี่คือ กระบวนการที่ได้นำเสนอคือเป็นลักษณะของการทำงานนะครับ ของการทำหรือว่าของการพัฒนาแผนนะครับ นะซึ่งผมก็จะเน้นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญนะครับมาช่วยเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดในโรงเรียนไม่มีผู้เชี่ยวชาญก็ โรงเรียนก็น่าจะต้องมีแบบเหมือนกับ คณะกรรมการตรวจแผนอย่างเงี้ยครับนะภายในของโรงเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของภายในโรงเรียนนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมทำผลงานผมก็ใช้ผู้เชี่ยวชาญ จากข้างนอกนะครับซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนก็ ก็จะมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเลือกผู้เชี่ยวชาญ เราก็ต้องเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถที่ตรงนะที่ตรงกับรายวิชาที่เราสอนนะครับ นะต้องใช้คนให้ตรงกับงานของเรานะครับ มันถึงจะเป็นชิ้นงานที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่งเท่าที่ทำให้ดูนี่คือเป็นการจำลองเลยนะครับนี่เป็นการจำลองหรือว่าเป็นการพาทำนะครับ พาทำผลงานทางวิชาการนะครับ นะพาทำให้เห็น ขั้นตอน ในการทำนะครับ ซึ่งจากเมื่อก่อนเราไปหยิบแค่ตัวรายงานวิจัยขึ้นมาอ่านอย่างเดียวนะครับ เราก็จะไม่เห็นภาพไม่เห็นขั้นตอนนะครับณวันนี้จากที่ได้นำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นการ ทำให้เห็นภาพนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ